สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ และสวัสดี เอฟ ซี ช่องแมวกินปลา ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม ได้พา ท่านผู้ชมนะและเพื่อนๆนะครับ มา ตกปลาที่คลองใกล้บ้านนะครับ เป็นคลองระพีพัฒน์ คือ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าฝนน่ะ ฝนตก มาหลายวันนะฮะก็เลยทำให้น้ำในในคลองนะที่เคยแห้งไปนะครับ เริ่มมีน้ำเข้ามาแล้วเนี่ย เริ่มมีน้ำมาในคลองนะครับ ผมก็เลย จะพา มาตกปลาปลาเก็ตนะครับ เป็นปลาพวกปลาตะเพียนปลากะมัง ปลาน้อยนะฮะ มา ลองดูสำรวจหมายนะครับ คลิปนี้ก็ ตั้งใจว่าถ้าไม่ได้ปลาก็ก็จะเอาลงนะฮะเป็นการสำรวจหมาย เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นเป็น เป็นอ่าเขาเรียกว่า หัวน้ำแรกนะครับ ที่ฝน ฝนตกลงมาแล้วก็ทำให้คลองระพีพัฒน์เนี่ย มีน้ำขึ้นมาเยอะมากนะ แล้วก็ ผมขับรถผ่านไปทำงานนะครับอุ๊ยปลากินพอดีเลย ผมขับรถผ่านไปทำงานนะ ก็ เห็นว่าน้ำในคลองเนี่ย มันเยอะ ผมก็เลยจะมาลองดูครับ ว่า จะมีปลาหรือเปล่า กำลังพูดอยู่ในปลาก็กินพอดีนะคันนี้ นี่ครับผม ก็เป็นตัวจะไม่ค่อยใหญ่ครับ ตัวประมาณสองสามนิ้วก็ เอาไปทอดกรอบนะครับ เนี่ย ผมเป็นคนที่ชอบกินปลาทอดอยู่แล้วครับ ผมก็เลย ตั้งใจมาตกปลาแบบนี้โดยเฉพาะเลย ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับผมว่า จะได้เยอะไหมวันนี้จะได้สักกี่ตัวครับผม ครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดู สถานที่นะครับ ให้ดูสถานที่แล้วก็บรรยากาศ ที่ที่ผมอยู่นี่คือจะเป็น เอ่อใต้ต้นหูกวางนะครับ น่าจะอยู่ประมาณคลองห้านะครับผม ใต้ต้นหูกวางนะร่ม ร่มดีมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีแดดเลย อากาศก็ครึ้มๆนะครับผม ลมพัดเบาๆ ก็จุดสังเกต ถ้านานาท่านใดมานะครับผมก็ ตรงเนี้ยจะมีป้าย น่าจะเป็น ร้านฝั่งนู้นนะเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับแต่ตอนนี้เหมือนจะปิดบริการไปแล้ว เป็นร่มหูกวางครับผม ก็ขออภัยด้วยนะถ้า เสียงรถยนต์มารบกวนนะเพราะว่าผมอยู่ติดถนนเลยนะครับ อาจจะมีเสียง รถยนต์รบกวนบ้างนะ ก็ถือถือว่าเป็นการสำรวจหมาย ของระพีพัฒน์ครั้งแรกในรอบ เกือบ เกือบปีเลยครับที่น้ำแห้งไปนะครับผม ผมก็ไม่ได้มาตกนานเลยจริงๆคลองเนี่ยอยู่หน้าหมู่บ้านผมเองนะแต่ว่าผม ขับออกมาเพราะแถวบ้านผมมีเขตชุมชนนะแล้วก็เป็นวัดเยอะ ก็เดี๋ยวมีดราม่านะตกใกล้วัดผมก็เลย ขับมาไกลๆหน่อย เพราะผมขับ ขับถนนเส้นนี้ครับไปทะลุเส้นหนองเสือนะครับ แล้วก็ไป เลี้ยวซ้ายไปเส้นหนองแคได้นะครับผมก็ขับถนนเส้นนี้ไปทำงาน ผมก็เห็น ปลามันขึ้น ดีอยู่นะครับผม ปลาเหมือนได้น้ำใหม่ แต่ตอนนี้ก็ เพิ่งได้ไปสามสี่ตัว ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับผมว่า จะได้สักสิบตัวไหม ถ้าได้สิบตัวเดี๋ยวผมกลับเลยเพราะว่า เอาแค่พอกิน แล้วก็เหยื่อเหยื่อก็มีนิดเดียวเองนะครับ มีไม่เยอะเพราะว่า เป็นเหยื่อที่เหลือมาจากที่ผมไปเพ กับพี่โจแล้วก็น้าแบงค์คราวที่แล้วนะครับที่ ที่ไปทำอาหารกินกันที่เพสุรัตน์นะฮะเป็นเหยื่อที่เหลือมา ก็เสียดายก็เอามาใช้ดู อีกอย่างหนึ่งผมหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวด้วยนะครับโอ้ปลาขึ้นนะเห็นไหม ปลาขึ้นดีอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่กินเด็ดเท่าไหร่ วันนี้ผบผบจับผมทาครีมมาหน้าขาวเลยไม่ได้ดูกระจกครับเมื่อกี้พอเปิดกล้องมาดูโอ้โหหน้าขาวโพลนเลย <laughs> ก็ผบติว่าผมอะไม่ค่อยดูแลสุขภาพ ชอบไปตกปลาไม่ทาครีมก็ ผมเป็นคนไม่ชอบทาครีมนะครับมันเหนียวเนอะหนะ ก็วันนี้โดน จับทาครีมมานะครับผมแต่ไม่มีแดดหรอกแต่ทาครีมมาแล้วเนี่ยหน้าขาวหมดเลยเหนียวหมดเลยครับ โอเคก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับผม ว่าจะได้ตัวเพิ่มไหมครับตอนนี้ ไปครับ ก็เหยื่อที่ใช้ก็เป็นขนมปัง ลำนะครับที่เหลือมา จากที่ผมไปลงแพนะครับ เป็นขนมปังลำแล้วก็มะขวิดครับผม แล้วก็มีไผ่เขียวนิดหน่อยเนี่ย สีก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กลิ่นออกเปรี้ยวๆแล้วล่ะเพราะว่า มันหลายวันแล้วครับเป็นอาทิตย์และสองอาทิตย์ได้ ก็ ตะกร้อก็เป็น ก้อจิ๋วครับเบ็ดก็กินุเบอร์สาม เบอร์สามเบอร์สี่ฮะ คือตั้งใจมา ตกปลาเล็กโดยเฉพาะเลยนะไม่ได้ หวังปลาใหญ่เลยวันนี้ ตั้งใจจะไปเอาไปทอด นี่ครับผม ลุ้นกันต่อครับผม ครับผมเดี๋ยวพี่โจตามมานะครับแล้วก็ ปากกายขึ้นนะเราก็เลยจะเอา ลูกปลาตะเพียนนะครับ เกี่ยวตีทิ้งดูนะ ทางด้านนู้น มีปลากายขึ้นอยู่สองทีแล้ว ให้พี่โจไปตีทิ้งไว้ครับผม เผื่อจะได้ ปลากายทำชิ้น ลองดูครับ เฮ้ยเดินไปเงี้ยพี่ ตีได้เปล่าแมวตีให้ไหมซ้ายเนี่ย เงียบจน หนอนมาเดินไต่สายเอ็นเลยครับ มาครับตะเพียน
ได้น่าจะหัก ใส่ยับไปสองตัวให้เลิ้มเลย
ปลากินนะคันนี้ เอาเองแล้ว ทางซ้าย โอ้แหว
อ้าว ไม่โดนทั้งนั้น
อะไรวะ กินคันนวบนวบเลย แล้วครับน้ำลูกยอ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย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  มีตัวกินอยู่ยังมีตัวกินอยู่
ไปกำลังทอดครับ อ๋อ
อ๋อ
ขาวเนี่ยตัวเนี้ย
เนื้อหอมเนื้อหอม
เข้าจมูก เปล่า
ฮะ
เปล่าเกี่ยวจมูก
ฟาวอีกแล้ว ปลาแถวนี้ทำไมมันฟาวหมดเลยเนี่ย
ใส่ไปนิดนึงนะ
ไปเลยไปเลย
ครับผมก็เวลาตอนนี้นะครับเป็นเวลา ห้าโมงเช้าครับผม ก็ เดี๋ยวผมต้องกลับแล้วฮะ สำหรับทริปนี้ก็เป็นทริป มาเช็คหมายดูนะครับว่าพอมีปลา บ้างหรือยังนะครับผมก็มาดูฮะปลาวันนี้ นี่ครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับทั้งหมดเลยมัน สิบสิบกว่าตัวครับสองสี่หกแปด ประมาณสิบสามตัว ก็พอได้ทอดกรอบนะครับผม ก็พอดีได้พี่โจครับมาช่วยตก อีกอีกท่านหนึ่งนะครับผมก็ สมควรแก่เวลานะครับผมผบได้โทรตามนะครับว่าตอนเย็นมีธุระ ตอนบ่ายๆ ก็ ผมกับพี่โจก็ต้องลากลับบ้านก่อนครับผมทริปนี้เป็นทริป มาเช็คหมายดูว่า คลองระพีพัฒน์นะครับฝนตกน้ำใหม่มา พอมีตัวปลาให้เราตกหรือเปล่านะครับผม ก็ได้เท่าที่เห็นครับ ก็สำหรับวันนี้ผมกับพี่โจต้องขอตัวกลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวทริปหน้าผมไปตกปลาที่ไหนก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ